Es r a ร p e l t im k ม r t ต n Es rappelt im k a มก o n งกลังไม่สมบรล่ีากลังเป่มลงเนเ้าอ่งงกาจะมีเป็นห้องแบบนี้เนาะเป็นห้องที่บกา ในห้องก็จะมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็จะมีเตาไว้ให้หปิ้งซีนปิ้งเตาตามอธัธยาศัยเนาะแตจะมีบอลไฮลินนางลิ้นย้อนขาแซน่าเมียกต่าง,งๆหลายเลยเนาะจะเป็นมีตนเตาปิ้งวันไหนก็จะดวงโต๊ะกินข้าวน,น,นั่งซื้อกันแบบนี้กป็นจิตหมายู่เรื่องนั้นแหละก็มีหลายห้องด้วกันอันนี้เป็นคูกตัวสาว,สาว เดี๋ยวเขาจะเป็นภายในห้องตอนนี้จะเป็นห้องมี4แสนแคมนะบางทีก็จะนิยมกันมาทำได้<ม>จุดนี้นมีก็จะมีค่าใช้จ่ายาอยู่คือละ4แสนกรีนเนาะนอนได้2คนดังที่เห็นเนาะห้องจะเป็นพัดลมเด้อจะพักอยู่นี่หรือบุพักกันยังบุกงูเธอน่าจะขอแอร์สะกอน <laughs> นี่เลยเนาะทางเข้าเิ่งก็จะประมาณนี้ย่างลงไปเลิกเตอะจึงฮอดบอลเฮือนแพที่เฮาสมกันเมื่อกี้นี้ใครสนใจก็มาได้เด้อเฮือนแพวางน้ำทิพย์